สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 ของการเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำตรงไหนเป็นจุดแรกนะคะเราก็มาร์กไว้เลยเนี่ยนะคะ ตรงนี้มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่ 1 ที่เราจะทำนะคะ ต่อไปดูคูณกับหาร ตรงนี้มีหารนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทำในวงเล็บเสร็จตรงนี้ก็คือจุดที่ 2 ที่เราจะทำนะคะ ต่อไปก็คือบวกกับลบนะคะ ตรงนี้เรามีเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่ 3 ที่เราจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราให้มาเป็นจำนวนคละเราก็ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ เราก็จะได้ออกมานะคะ เป็น 29 ส่วน 9 บวกกับ 11 ส่วน 6 คูณกับ 7 ส่วน 4 ลบกับ 1 ส่วน 2 ตรงนี้เป็นการบวกเศษส่วนนะคะทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้วิธีการคูณไขว้เอาตัวหน้าไปคูณตัวหลัง เอาตัวหลังไปคูณตัวหน้า โดยใช้ตัวส่วนนะคะ ไม่ใช่ตัวเศษนะคะเราก็จะได้เป็น 29 คูณกับ 6 ส่วนด้วย 9 คูณ 6 บวกกับ 11 คูณ 9 ส่วนด้วย 6 คูณ 9 แล้วก็คูณกับ 7 ส่วน 4 ลบกับ 1 ส่วน 2 ไว้นะคะ หาผลคูณของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก็จะได้เป็น 174 ส่วน 54 บวกกับ 99 ส่วน 54 นะคะ แล้วก็คูณกับ 7 ส่วน 4 ลบ 1 ส่วน 2 ไว้ ตรงเนี้ยตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาบวกกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 174 บวกกับ 99 ก็ได้เป็น 273 ส่วน 54 จากนั้นนี่คือจุดที่ 1 ที่เราทำนะคะ ตรงนี้ทำเรียบร้อยแล้ว เอาไปคูณกับจุดที่ 2 นะคะ ก็คือคูณกับ 7 ส่วน 4 อย่าลืมใส่วงเล็บให้มันนะคะ จากนั้นดูว่าตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้มีสูตรคูณแม่ไหนบ้างที่ตัดตัวเลขทั้ง 4 จำนวนนี้ได้ลงตัวก็คือตัวนี้นะคะ 273 กับ 54 ใช้แม่ 3 3 9 27 3 1 เป็น 3 ต่อไป 3 1 เป็น 3 นะคะ ลบกันเหลือ 2 3 อะไรได้ 24 3 8 24 นะคะ หมดแล้วนะคะ ไม่สามารถตัดทอนได้แล้วก็จับคูณกันค่ะ เอา 91 คูณกับ 7 แล้วก็เอา 18 คูณกับ 4 แล้วก็จะได้ออกมาเป็น 637 ส่วน 72 ลบกับ 1 ส่วน 2อันนี้คือจุดที่ 3 แล้วนะคะเนี่ยถึงจุดที่ 3 แล้ว ต่อไปเป็นการลบเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน เราจะใช้วิธีการหาคอรนอนะคะ ไม่หาคอรนอได้ไหมได้นะคะ แต่ตัวอย่างครูหาคอรนอนะคะสูตรคูณแม่ใดที่หาร 2 กับ 72 ลงตัวก็คือแม่ 2 2 อะไรได้ 2 ก็ 2 1 เป็น 2 นะคะ 2 อะไรได้ 72 ก็ 2 36 นะคะ เพราะฉะนั้นจับทุกตัวตรงนี้คูณกัน ตรงนี้ก็คือคอรนอนะคะ เลข 1 ไม่ต้องเอามาก็ได้ ก็จะได้เป็นนะคะคอรนอของ 2 กับ 72 ก็คือ 2 คูณกับ 36 เท่ากับ 72 นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ 637 ส่วน 72 ตรงเนี้ยมีส่วนเป็น 72 แล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะ เอาไปลบกับ 1 ส่วน 2 ตรงเนี้ยยังไม่มีส่วนเป็น 72 เราก็เลยคูณกับ 36 นะคะ ส่วน 36 นะคะ เพื่อให้ตัวส่วนของเราเป็น 72 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 637 ส่วน 72 ลบกับ1คูณ36 ก็ได้ 36 2คูณ36 ก็ได้ 72 เห็นไหมคะ 2 ตัวนี้เท่ากันแล้วจับตัวเศษมาลบกัน 637ลบ36ก็จะได้เป็นนะคะ601นะคะหารด้วย72ต่อไปดูว่ามีสูตรคูณแม่ใดที่หารทั้ง2จำนวนนี้ลงตัวปรากฏว่าไม่มีนะคะเมื่อไม่มีตรงนี้มันเป็นเศษเกินนะคะเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละเอา601นะคะมาหารด้วย72 72อะไรได้601นะคะมันไม่มีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใกล้เคียงสุดก็คือ72คูณ8นะคะ8 2 16ทด1 8 7 56เป็น57นะคะจับลบกัน601ลบกับ576ก็ได้เป็น25เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมานะคะเป็นจำนวนเต็ม8เศษ25ส่วน72เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดของนักเรียนในวันนี้นะคะให้ทำในเล่มแบบฝึกหัดหน้า63ถึง67นะคะขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานค่ะสวัสดีค่ะ